มันอยู่ข้างหน้าเลยนะตรงคาเฟ่อะ เฮ้ย เฮ้ย ออกไป เฮ้ยเฮ้ยเหยียบใครอะเฮ้ยไม่เห็นเลยไปด้วยได้ไหมไปด้วยได้ไหมไปด้วยได้หรือเปล่า ขอไปด้วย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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยหน่อย ฮัลโหลได้ยินไหมคะฮัลโหลได้ยินปะ
จะทำอะไรหรอ
ขับรถชนได้เปล่าขับรถชนได้เปล่า
ขับรถได้ขับรถได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่จะทำอะไร
ครับ ใช้กระทะอย่าห้ามใครเก็บปืน airdrop
ได้ไหมครับ
จะแบนนะครับ ใครเก็บปืน airdrop จะแบนนะครับ
กิจกรรมมันทำอะไรหรอ
ได้ยินแล้วตอบด้วยครับ
ขับรถครับ
ขับรถชนไม่ได้นะขับรถชนไม่ได้นะ
ควายควาย
เอาให้เขาโดดเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราบินไปเอารถดีกว่า มันก็วิ่งไปเอารถเหมือนกัน มันก็วิ่งไปเอารถเหมือนกัน เหมือนจะไม่มีน้ำมันปะวะเขาไม่ได้เปิดเอาน้ำมันมาเว้ย มันอยู่ข้างหน้าเลยนะตรงคาเฟ่อะ เฮ้ย เฮ้ย
เปิดเสียงรอเลยครับเมื่อกี้
จริงเหรอ เชี่ยเกินไปนะ ไอ้เชี่ย ไม่โอ้โคตรเหลี่ยมอ่ะ ขอโทษ ไอ้บ้าเอ้ยเมื่อกี้ไม่น่าแบบว่านี้เลยอ่ะไม่คิดว่ามันจะเล่นเร็วขนาดเนี้ย เวลา อีมีระเบิดมาได้ไงอ่ะ
แล้วนี่ครับบ้านนี้มาแล้วสองคน
เฮียตามกูแล้วแหละ เฮียจะได้กูแล้วแหละอย่างเงี้ย ไปด้วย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  ไปด้วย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  ไอ้เหี้ยน้ำมันจะหมดยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยแม่งเลย โอ๊ย ไม่ได้เล่นเลยอ่ะพี่คนเนี้ยเสียใจวะพาพี่เขาไปตายอะชัด คือแบบมันรอเลยอ่ะ <laughs> มันปลาแบบพอดีเกินเอ้ยเชี่ยมีน้ำมันนี่ โอ้จบแล้วไม่ได้ปิดน้ำมัน
Hello motherfucker.
โอ้โหเพียบ อย่าทำค่อยเอียอย่า เอียกลัวระเบิดอ่ะ ล้อเล่นนะไม่ทำหรอกแค่ขับไปเฉียวเฉยๆอ่ะใจร้ายว่ะ แค่ขับไปเฉียวเฉยๆครับน้องน้องก็เกี่ยวกาดเกิน และยาเยอะกูไม่มีมีน้ำเนิ้มก็ไม่มี เดี๋ยวกลับรถไปพร้อมออกก่อน กลับรถไปพร้อมหนีก่อน อีแต่มีรถตามมา ใครแม่สนายขอให้เป็นหมันแค่นั้นแหละ ขอให้เมียไม่ล้างตุ๊ดมัน มึงจะตามกูมาทำไมเนี่ย ออกไป เฮ้ยเฮ้ยเหยียบใครอะเฮ้ยไม่เห็นเลย เขาเหยียบใครก็ไม่รู้ดู
ได้เฉย
เออเฮียเหยียบใครก็ไม่รู้ เอ้าเขาไปนอนอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะอะไรอ่ะกูไม่ให้กูฟาร์มละมั้งเดี๋ยวจอดคุยดิ เดี๋ยว ไม่ฟาร์มแล้วมั้งวันเนี้ยไม่ฟาร์มจะตามมาทำไม ไปในวงดีกว่า ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยอยู่น้ำอ่ะขอน้ำขอน้ำได้ไหม ขอน้ำหน่อยเฮ้ยเราจะเหยียบหรือเปล่า
กดทิ้งไว้ให้แล้ว
ได้จะเหยียบหรือเปล่าอ่ะจะเหยียบเราหรือเปล่า
หยอกเก็บ
จริงหรือเปล่าโกหกหรือเปล่า
ครับจริงไม่โกหกครับ
ไม่ได้ล่อซื้อใช่ไหมอ่ะ ไปเข้าวง ตีนี่ยังน่ารักตีเมื่อกี้ไม่น่ารักเลยอ่ะโอ้ รีบฆ่าเลยอ่ะ ใจเย็นน้องเดี๋ยว โอ้ไอ้พวกนี้ อย่าทำพี่ ก็ขับผ่านมาเฉยๆอ่ะ เฮ้ย แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะมีน้ำไหมคะมีน้ำไหมคะขอน้ำหน่อยฮัลโหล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 มีน้ำไหมเอาอี ขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อยได้ไหม ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อยจะฆ่าหรือเปล่าจะฆ่าเราหรือเปล่า เธอจะฆ่าเราหรือเปล่าเราลงไปเก็บอะ
ตรงนี้น้ำ
เราลงไปเก็บเธอจะฆ่าเราหรือเปล่า เธอจะฆ่าเราหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
แน่ใจเหรอเขากลับไปขึ้นรถนี่กลับไปขึ้นรถของเธอตรงนู้นน่ะ เออลงไปเลย ลงไปเลย อะไรอ่ะอะไรอ่ะวันนี้อะไรอ่ะ มาด้วยเฉยเลยอ่ะ เฮ้ยมีคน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 อุ้ย รถยางแตก แป๊บนึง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 ขอรถได้เปล่าขอรถได้ไหม อีเหี้ยกูมองอะไรไม่เห็น อยู่แล้วพี่อะไรกูไปแล้ว เราไม่เน้นฟาร์มครับเน้นขอ ลายทาง ไปด้วยกันเปล่าไปด้วยกันเปล่าเอารถสปอร์ตไหมเอารถสปอร์ตไหมเอารถสปอร์ตไหม
เอาครับเอาเนี่ยเพื่อนมันจะฆ่าเราเปล่า
ไม่รู้ว่าใครอะ เอาลง มียาไหมอะขอยาได้ไหมอะ
ยาอะไรอะ
ขอยาขอน้ำได้ไหมอะ ไม่ได้ฟาร์มเลยอะ
First aid ไหมครับ
เอา
First aid ไหมครับ
เอา
ลงมาครับลงมา ใต้รถอ่ะ
ไม่ฆ่าใช่เปล่าถอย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 
drop แล้วครับ drop แล้วครับล่างรถอ่ะ
ถอยรถหน่อยอันตรายว่ะ
ไปไหนกันเนี่ย
ไปไปถอยถอยไปถอยไป ถอยไป
รวมตี้กันเนี่ย
ถอยไป
เพื่อนยาเยอะยาเยอะ
ขอไม่เราขอ
เฮ้ยทำไมเอายาไปหมดเลยอ่ะเธอ
ก็เพื่อนเราแบ่งให้อ่ะ เพื่อนเราอ่ะมันตามกูละไปแย่งยามันมามันตามกูละ มันนังหากแย่งยาเราอ่ะอุ้ย
พลิกเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยหน่อย
มา ทำอุปกรณ์ไม่ทำอุปกรณ์ไม่ทำอุปกรณ์
ไอ้วนมาลงใครทำพี่เขาเนี่ย
ปาระเบิดปาระเบิด
เอ้ยปาระเบิดเฉยเลยอะอะไรอะใจร้ายว่ะโอ้ ใจร้ายว่ะ ใจร้ายว่ะ ไม่ใจร้ายเลยอะอะไรอะ ไม่น่ารักเลย ไอตัวนี้แม่งมันจะมาฆ่าเราอะไอเชี่ยที่แม่งต้องล้างจอนผ่านนะ ต้องล้างจอนผ่านนะมึงอะ ไอ้เหี้ย
เพื่อนใจเย็นเพื่อน
เพื่อนก็เกินไปเพื่อนก็เกินไป
ยาเมื่อกี้ เราไม่มียา
อะไรอะไร
ขอยาได้ปะ
เอาไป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 แล้วเลิกตามไปแล้ว มึงยังจะตามกูอีกเหรอมึงจะเอาอะไรอีกก่อนจะเอาอะไรอีกก่อนเนี่ยนั่นแหละจะเอาอะไรอีก
เปล่า ขี่มาด้วยมาขี่ด้วยเอาขี่ด้วยไง
ขี่ด้วยอะไรเมื่อกี้ไม่ชนรถหงายท้องเลย มีน้ำมันเปล่าวะมีน้ำมันไหมกระทะเขายังไม่มีเลยกระทะยังไม่มีเลยเนี่ยตอนเนี้ยแม่งไม่ได้ฟาร์มเลย
มีคนดังมีแต่คนขี่ตาม
เหมือนอันเนี้ยเลยอะเจ้ากรรมนายเวรอะเฮ้ยขอกระทะได้เปล่าเพื่อน เพื่อนขอกระทะได้ไหมอะมีใครอยู่เปล่าอะ ขอ
ให้เพื่อนใจเย็นเพื่อนไปด้วยไปด้วยไปด้วย โอ้ ฮัลโหลครับ
ไม่มีกระทะเลยอะ หมวกก็ไม่มี วิ่งไม่เห็น
เอ้าเพื่อนระวังเพื่อน
แป๊บนึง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 เบรกเบรกจอดก่อนจอดก่อน น้ำมันหมดแป๊บนึง ไม่ไหวเลย
ไปเพื่อนระเบิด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 
เฮ้ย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 เหลี่ยมนะเหลี่ยมนะเหลี่ยมนะ เหลี่ยมนะเหลี่ยมนะคนนั้นน่ะเหลี่ยมนะไม่มีกระทะเลยอะไม่มีกระทะเขาอยากได้นี่มากเลยอยากได้กระทะกับน้ำมันตอนเนี้ยไม่มีละหมวกด้วย
ฮัลโหล
อะไรอีกอะ
ฮัลโหล
อะไรอะไรอะไร เธอมีกระทะไหม ขอกระทะหน่อยขอกระทะ
มาดิ
คิดถูกคิดผิดนะกันนี้วะเนี่ยกู
จะฆ่าหรือเปล่าจะฆ่าเราหรือเปล่า
มาดิ
เฮ้ยใจเย็น
ถั่วต้มแล้วครับ
คิดถูกคิดผิดไหมเนี่ย
เฮ้ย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 มีคนใช้ปืนอะ ใช้ปืนได้ไงครับน้องใช้ปืนได้ไงคะไม่น่ารักเลยไม่มีหมวกไม่มีเกาะเลยอะ เธอ เอารถเปล่าเอารถไหมเอารถไหม ไม่เอาหรอเอาไหมไม่เอาจริงหรอ
หลอกหลอก หลอกหลอก
ไม่หลอกหลอกตรงไหนไม่หลอกจริงๆโอ้เห็นเราเป็นคนแบบนั้นเหรอ แย่ว่ะ ขอแลกรถได้ไหมขอแลกรถได้ไหม ขอแลกรถหน่อย น้ำมันจะหมดแล้ว แต่ ตามกูอยู่นั้น
ฮัลโหลเธอน้ำมันหมดแล้ว
น้ำมันจะหมดแล้วเนี่ยน้ำมันจะหมดแล้ว เฮ้ยเธอ รถเราเป็นร้อยอ่ะโอ้ เด้อ กระทะก็ไม่มีขอกระทะหน่อยครับขอกระทะหน่อยครับ เฮ้ยเบียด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 นะ นี่มันเกมแข่งรถจะชัด ไม่ใช่เกมกระทะแล้วล่ะคนที่มาเป็นคู่แม่งมันปาระเบิดได้ คนมาเดี่ยวแม่งปาไม่ได้ ไปด้วยได้ไหมไปด้วยได้ไหมไปด้วยได้หรือเปล่า ขอไปด้วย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 
มาลงมาเลย ระวังชน
ไปด้วยครับไปด้วยครับขอไปด้วยครับ
ระเบิด
ขอไปด้วยครับ
ระเบิด ออกก่อนเพื่อนระเบิดมาระเบิด
เออรถเราน้ำมันเต็มเลยเอาเปล่าเอารถคันนี้ไหม
วิ่งเลย
ไปด้วยไปด้วยผมนั่งไปด้วยนะครับ
ไปเปล่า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 เฮ้ยใจเย็นใจเย็นครับน้องใจเย็น เฮ้ยระเบิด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 ถอยก่อนถอยก่อนระเบิดมาระเบิดมาไอ้บักกี้เอาไปดิโอ้โหอะไรครับเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อน โอ้จบแล้วจบแล้วโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
เพื่อน
อีระเบิดมาอีระเบิดมา ช่วยด้วยขึ้นไป ไอ้อย่าเพิ่งเหยียบพี่ไปด้วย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 อี ถ้าไม่ย ระทะเปล่าเราปกป้องตัวเอง เรามีกระทะเปล่า เฮ้ยเราอย่าจอดนิ่งอะโดนระเบิด เนี่ยเอาละสโมกแล้วไอ้อัดยาแล้วเฮ้ยไฟมา ระเบิดมาระเบิดมามีน้ำปะมีน้ำปะ คันนี้ไม่มีใครคุยด้วยเลยอะ คันนี้ไม่มีคนคุยด้วยเลยอะไปด้วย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 
น้ำมันจะหมด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับผมเฮ้ย เราเกี่ยวกันวะ แป๊บนึงใจเย็นเราใครน้ำมันเยอะไปด้วย ไปด้วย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 เอาเชี่ยเต็มหมอนเลย มายกคันตายยกตี้เฮ้ยมีคนโดนระเบิดไปแล้ว แป๊บนึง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นแป๊บนึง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 อย่าเพิ่งนำพี่ครับน้องอย่าเพิ่งนำพี่ครับ ไปด้วยไปด้วยรับแรงจังเลยอ่ะเลือดล้นเลยอ่ะ วิรถเราจะพัง เฮ้ยเอาน้องวงทำไมอ่ะเฮ้ยเอาน้องวงทำไมไอ้บ้า ไอ้จะไป เอาน้องวงทำไมอ่ะแป๊บนึง แป๊บนึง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 อย่ายิงกู จะตายแล้ว
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
ไอ้เหี้ย เรียบร้อย ไม่ไหว กูจะเจ็บคอ ค่าที่1 คิว